โอ นัดเพื่อนที่ไม่ได้เจอกันมานาน เนื่องจากต่างคนต่างก็ทำงาน บางคนก็แต่งงานมีครอบครัวกันแล้ว มันยากที่จะรวมตัวกันได้ จนพอมีโอกาสเหมาะๆเวลาว่างตรงกัน เลยนัดสังสรรค์กันที่ร้านน้ำชากลางคืนแห่งหนึ่ง ในคืนนั้นไปกันหลายคนครับ แต่จะมีเพื่อนผมอยู่คนหนึ่ง ซึ่งมีชื่อว่า ไอ้แจ็ค วันนั้นที่บ้านของไอ้แจ็ค มันไม่มีรถว่างเลยสักคันหนึ่ง และมันก็ไม่รู้ว่าจะมายังไง โอด้วยความหวังดี เลยอาสาไปรับไอ้แจ็คเองที่บ้าน จนกระทั่งในคืนนั้น โอขับรถออกมาจากบ้านเวลาประมาณสักทุ่มกว่าๆ เพื่อที่จะไปรับแจ็คที่บ้าน บ้านของไอ้แจ็คนั้นค่อนข้างที่จะอยู่ไกลจากชุมชนไปหน่อย โอเองถ้าไม่มีธุระก็จะไม่ค่อยเข้าไปในซอยบ้านของแจ็คมันหรอกครับ แต่เนื่องจากครั้งนั้นโอมีความจำเป็นจริงๆ ที่จะต้องเข้าไปรับมัน ที่พูดแบบนี้ก็เพราะว่า ทางบ้านไอ้แจ็คมันค่อนข้างที่จะเปลี่ยว ไม่ค่อยมีบ้านผู้คนอยู่เลย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นป่า ไฟทางก็ไม่มี ในขาไปนั้นก็ไม่ได้มีอะไรหรอกครับ เพราะเวลามันก็ยังไม่ดึก โอกับแจ็คขี่รถพากันมาถึงร้านน้ำชาในตลาด ที่เขาเปิดขายกันในช่วงกลางคืน ไปถึงก็เจอเพื่อนๆคนอื่นๆที่นั่งรอกันอยู่แล้ว เพื่อนที่ไม่ได้เจอกันมานาน มันก็มีเรื่องคุยกันเยอะมาก จนเวลาก็ปาไปถึงเที่ยงคืนแล้ว โอเหลือบดูนาฬิกาก็ตกใจ เลยบอกกับเพื่อนว่า เฮ้ย กลับบ้านกันได้แล้วว่ะ เดี๋ยวกูต้องไปส่งไอ้แจ็คมันอีก บ้านของมันยิ่งน่ากลัวอยู่ จากนั้นพวกเราทั้งหมดต่างคนต่างก็แยกย้ายกันครับ โดยโอกับแจ็คนั้นก็พากันขี่รถมอเตอร์ไซค์ออกมาสองคน โดยปกติก็ไม่ค่อยไปเที่ยวกลับบ้านดึกๆแบบนี้มานานแล้ว ในระหว่างทางบรรยากาศโดยรอบคือเงียบสงัด และชวนวังเวงมากจริงๆ โอกับแจ็ครู้สึกเสียวสันหลังขึ้นมาทันที และยิ่งไม่มีรถวิ่งผ่านมาเลยสักคัน จนกระทั่ง พากันมาถึงจุดที่ทำเอาทั้งสองคนขนหัวลุกเกลียวกันเลยทีเดียว จังหวะที่โอกับแจ็คจะขี่ผ่าน ไฟหน้ารถไปกระทบเข้ากับร่างร่างหนึ่ง เธอแต่งกายด้วยชุดสีขาว มีผมยาวปิดบังใบหน้า เธอกำลังเดินขึ้นมาจากข้างทาง และกำลังจะเดินตัดหน้ารถพวกผม โอกับแจ็คก็เห็นเต็มๆทั้งสองตา มีอาการช็อกและขนหัวลุกตั้งใจสั่น ภาวนาในใจว่าขอให้เธอนั้นเดินผ่านไปไวๆ จนกระทั่งเธอก็เดินผ่านไปอีกฝั่งหนึ่ง แล้วร่างนั้นก็หายวับไปต่อหน้าต่อตาในความมืด โอกับแจ็คบิดรถหนีอย่างไว จนมาถึงบ้านของแจ็ค พอขากลับนั้นโอไม่กล้าขับรถกลับคนเดียว ก็เลยต้องขอนอนที่บ้านของแจ็ค รอให้เช้าก่อนค่อยกลับบ้านเรื่องราวก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ คุณผู้ฟังก็สามารถที่จะติชมมาข้างล่างคลิปนี้ได้เลยค่ะ สำหรับค่ำคืนนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่าน ที่เข้ามาร่วมรับฟังกันด้วย เป็นการทำวิดีโอภาพประกอบครั้งแรก ไม่ถูกอกถูกใจท่านใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ค่ำคืนนี้ อย่าลืมไปกด Subscribe และอย่าลืมไปกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องของเรา คืนนี้ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ค่ะ